เข้าห้องน้ำแต่ละครั้งรู้สึกเวียนหัวจากกลิ่นทุกที เรามีทางแก้ไปรับชมกันเลย สวัสดีค่ะทุกคน เผลอแป๊บเดียว KaratHowTo เดินทางมาถึง EP ที่ 10 กันแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา วันนี้เราจะแนะนำวิธีช่วยลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ในห้องน้ำ ทำอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ วิธีแรก ถ่านหุงต้ม สามารถช่วยดูดกลิ่นห้องน้ำได้ดี เป็นวัตถุจากธรรมชาติ แถมราคาไม่แพงอีกด้วย แต่ต้องระวังไม่ให้เปียกน้ำ และควรเปลี่ยนทุก1 เดือนด้วยนะคะ วิธีใช้ เพียงใส่ภาชนะแล้วนำไปวางในห้องน้ำ กลิ่นเหม็นที่มีสารประกอบของไฮโดรคาร์บอน จะถูกดูดเข้าไปเก็บในรูพุนเล็กๆของถ่านนั่นเอง วิธีที่ 2 น้ำส้มสายชู ช่วยดับกลิ่นที่มาจากท่อและยังช่วยสลายท่อที่อุดตันอีกด้วยนะคะ วิธีใช้ เทน้ำส้มสายชูที่ผสมกับน้ำในอัตราส่วน 1:1 ทิ้งไว้ 5-10 นาที จากนั้นเทลงไปในท่อได้เลย หลังจากนั้นใช้น้ำอุ่นเทซ้ำลงไป รับรองว่าได้ฆ่าเชื้อโรคไม่มีกลิ่นเหม็น แถมยังช่วยสลายท่ออุดตันได้อีกด้วย วิธีที่ 3 มะนาว เป็นสิ่งที่ต้องมีอยู่ในตู้เย็นเกือบทุกๆบ้านอยู่แล้ว มะนาวเป็นหนึ่งสิ่งที่ช่วยดับกลิ่นได้ดี วิธีใช้ง่ายๆ เพียงฝานมะนาววางไว้ตามจุดต่างๆในห้องน้ำ ทีนี้กลิ่นเหม็นในห้องน้ำก็จะลดลงอย่างมากเลยค่ะ วิธีสุดท้าย เกลือแกง ช่วยดับกลิ่นขจัดเชื้อจุลินทรีย์ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้โถสุขภัณฑ์มีกลิ่นเหม็น วิธีใช้ ละลายเกลือในน้ำอุ่น แล้วราดลงในโถสุขภัณฑ์ ทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาที จากนั้นกดน้ำทิ้งได้เลยค่ะ จบแล้วนะคะ อยากให้เราแก้ปัญหาอะไร รีวิวอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ KaratHowTo EP นี้จบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ EP หน้า สาย DIY ไม่ควรพลาดแน่นอน สวัสดีค่ะ